สวัสดีครับชินชินวุนนะครับผมก็เป็นนักศึกษาใหม่นะครับปีที่หนึ่งนะครับผมคณะนิเทศศาสตร์นะครับสาขาวิทยุโทรทัศน์ครับผม mm hmm. เหตุผลที่เลือกเรียนคณะนี้เป็นเพราะว่าคือส่วนตัวแล้วผมผ่านประสบการณ์เรื่องวิทยุและโทรทัศน์มา mm hmm. แค่เบื้องหน้าห mm hmm. มายความว่าเราได้ไปเข้าในรายการว mm ิทยุเราได้ออกรายการโทรทัศน์เราได้ทํานู่น mm hmm. ทํานี่เกี่ยวกับโทรทัศน์วิทยุ แต่เราไม่เคยไปรู้เบื้องหลังเราไม่เราเร,เรารู้บ้างเรารู้บ้างเบื้องหลังเพราะว่าเราก็ได้เห็นเวลาเขาถ่ายคนอื่นอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่ารู้ลึกรู้จริงไหมก็ไม่ได้ถึงขนาดนั้นผมเลยอยากจะศึกษาเกี่ยวกับเบื้องหลังมากขึ้นเพราะว่าจริงๆแล้วผมเป็นคนที่ชอบเบื้องหลังไม่ว่าจะเป็นเรื่องดนตรีอะไรอย่างเงี้ยครับถ้าเรื่องดนตรีผมมันรู้อยู่แล้วผมก็ทําเบื้องหลังด้วยแต่ว่าถ้าเรื่องอะไรที่อย่างเช่นวิทยุโทรทัศน์เนี่ยใครจะไปรู้วันหนึ่งเราอาจจะเปิด โทรทัศน์แบบเป็นสถานีหรือรายการอะไรอย่างนี้ของตัวเองขึ้นมาแล้วเราก็อยากจะรู้เบื้องหลังว่าวิธีการทํางานของเขามันเป็นยังไงบ้างเป็นอะไรบ้างก็เลยเลือกสาขานี้ครับเหตุผลที่ผมเลือกมหลาลัยศรีประทุมครับจริงๆแล้วมีรุ่นพี่ครับมีรุ่นพี่เขาแนะนํามาครับเขาแนะนํามาว่าเฮ้ยชินลองลองมาดูไหมอะไรอย่างี้ตอนแรกก็โอเคเราก็ลองมาดูก่อนตอนแรกเรา เข้าเว็บไซต์เราก็มาดูทางเว็บไซต์ก่อนตอนแรกครั้งแรกเลยนะครับท,ที่เปิดอะไรเงี้ยเพราะว่าคุณแม่ด้วยอะไรเงี้ยคุณแม่ก็แบบเฮ้ย hey, เนี่ยพี่เขาแนะนำมาลองเข้าไปดูเว็บไซต์ไหมอะไรเงี้ยก็เลยเข้าไปดูแล้วก็ก็เลยตัดสินใจลองมาดูพอมาถึงที่นี่ผมก็รู้สึกว่าโอเคคือส่วนตัวแคมปัสไม่ได้ใหญ่แต่มีครบเรื่องความรู้เรื่องการเรียนเรื่องอะไรหลายๆอย่าง Facility หรือว่าสิ่งที่อำนวยความสะดวกมันมีครบเพราะฉะนั้นเป็นเหตุผลที่เย ก็ดีนะสมัครเลยแล้วกันที่นี่ก็เป็นที่ที่ผมเลือกแล้วก็พี่ๆหลายคนจริงๆเพื่อนๆผมก็แนะนำเพื่อนๆไปบอกเ hey ฮ้ยเดี๋ยวเข้าสีประทุมนะเฮ้ย <"Hey, S 2> จริงปะวะเฮ้ยเข้าด้วยดิเข้าด้วยดีอะไรเงี้ยก็จริงๆหลายๆลคนจริงๆเล็งไว้แล้วอยากเข้านะครับ